สวัสดี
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 ครับ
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 หมอโรจน์นะครับ
หมอเหมืองครับ
หมอท็อปครับ
หมอแก้วค่ะ
ครับผมทีนี้เคยได้ยินนะครับมาว่าบางคนเนี่ยยังไม่ได้หัวล้านนะครับยังไม่ผมยังไม่ผมล้านเลย แต่แค่เริ่มผมบางนะฮะเห็นเขาบอกว่าเขาไปทำตัวขั้นเป็นการรักษาแบบพิเศษใหม่ๆนะครับทีนี้ไม่ทราบอยากให้คุณหมออธิบายนะครับว่าเคยได้ยินมาว่ามันมีคำว่า
อือฮึ
ALMI นะครับว่ามันคืออะไร
อ๋อ ALMI เนี่ยก็คือว่าเป็นการถ้าย่อมานะฮะจากภาษาอังกฤษคือ Autologous Lipocyte Micronized Injection
เอ แอล เอ็ม ไอ
ครับมันจะยาวๆ
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าเป็นภาษาง่ายๆคือว่าเอาไขมันตัวเองออกมา แล้วก็เอามาทำให้เป็นไขมันระดับ Nano Fat ในการที่จะเอามาฉีดเพื่อบำรุงรากผม
ก็คือเป็นการใช้ไขมันของตัวเองมาเข้าผ่านกระบวนการสกัดให้เป็นระดับนาโนแล้วนำไปฉีดเพื่อเป็นการรักษาปัญหาเรื่องของผมบางอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมแล้วตรงจุดนี้ขั้นตอนการทำนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับขั้นตอนการทำเนี่ยก็คือขั้นแรกเนี่ยคุณหมอจะฉีดยาชาเข้าไปบริเวณที่จะดูดไขมันออกมาก่อนซึ่งมักจะใช้บริเวณกลางตัวก็คือต้นขานะครับหรือสะโพกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อพอฉีดยาชาปุ๊บหมอก็จะทำการดูดไขมันออกมาปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็สกัดออกมาโดยใช้ผ่านตัวกรองและตัวตัดทำให้ไขมันเนี่ยปริมาณเอ่อมันมีความละเอียดมากขึ้นจากที่มันเป็นไม่ไม่เล็กๆกลายเป็นตัวเป็นครีมเป็นน้ำเอ่อกลายเป็นของเหลวเลยที่เหมาะ
ครับ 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 อืม เหมือนเป็นมูสอย่างนั้นเลยครับ
ใช่เหมาะกับการฉีดเข้าไปในรากผมอย่างมากเลย
ครับ
แล้วแล้วก็สกัดปุ๊บก็นำมาฉีดบริเวณที่มีปัญหาผมบางศีรษะล้าน
ก็คือในเคสที่แบบผมบางยังอาจจะยังไม่ต้องปลูกผมก็สามารถที่จะรักษาด้วยการทำ ALMI ได้ใช่ไหมครับทีนี้เมื่อฉีดไปแล้วผลการรักษาเป็นไงบ้างครับคุณหมอแก้วครับ
ใช่
ค่ะก็หลังฉีดนะคะผมเส้นผมเนี่ยมันก็จะมีความสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
หนาขึ้นแต่ว่าต้องแล้วแต่บุคคล
อืมครับ
นะคะผลลัพธ์ของแต่ละคนได้ไม่เท่ากัน
อืมครับผม
สำหรับคนที่เตรียมปลูกผมนะคะศีรษะล้านหนังศีรษะแห้งๆเราก็สามารถฉีด Nano Fat เพิ่มเหมือนเป็นการเตรียม
เหมือนกับเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะปลูกผมในขั้นต่อไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
พื้นที่เอาไว้ก่อน ใช่ค่ะ
ครับก็คือทีนี้ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณหมอครับว่ามันมีทั้งปลูกผม เอฟ ยู อี นะครับมีทั้ง ALMI มีทั้ง Regenera นะครับไม่ทราบแต่ละอันเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างครับคุณหมอ
อ๋อ เดี๋ยวสรุปนะฮะ ก็คือว่าถ้าไม่มีผมเลย
ครับ
ง่ายๆเลยเนี่ย ถ้ามันเลยเนี่ย ก็คืออันเนี้ย แล้วมีรากข้างหลัง อันนี้เราย้ายมาปลูกได้
อืมครับ
แล้วก็ขั้นตอนต่อมาแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีผมแต่ผมบาง
ครับ ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยสามารถทำได้เสริมกันก็คือทำทั้งตัว Regenera
ครับ
แล้วก็เสริมกับการทำ Nano Fat ก็คือ ALMI นี่ได้ เพื่อเสริมกัน
ครับผม
ทำให้ อ่า รากผมเนี่ยคงอยู่กับศีรษะได้นานขึ้น
อืมครับ
เพราะว่าปกติเนี่ย อ่า ชั้นไขมันเนี่ยจะมีเลือด เลือดที่ไปเลี้ยงรากผมเนี่ยมันจะมาจากชั้นไขมัน ทีนี้ถ้าชั้นไขมันเราหนาขึ้นเนี่ย เลือดมันก็จะไปเลี้ยงบริเวณรากผมเนี่ยมากขึ้นด้วย
อืมครับผม
ฉะนั้นเนี่ยทำเสริม กับตัว Regenera เนี่ยก็จะได้ผลมากยิ่งขึ้น
อืมครับก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องของผมบางหรือว่าเป็นปัญหาเรื่องของ อ่าผมหัวล้านเนี่ยนะครับก็ปัญหาเกิดจากการที่เลือดไม่ไปเลี้ยงรากผมแล้วรากผมก็ค่อยๆฝ่อผมค่อยๆเล็กลงสุดท้ายมันก็หลุดแล้วมันก็ไม่ฝ่อไปเลย งั้นการทำ ALMI หรือการทำ Regenera เนี่ยก็เป็นการเร่งนะครับ ให้เลือดมาเลี้ยงรากผมเพื่อนำสารอาหารมาเลี้ยงตัวรากผมให้รากผมเนี่ยอวบอ้วนแล้วก็แข็งแรงและอยู่กับเราเป็นนานๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ แล้วเราสามารถทำควบคู่กันได้ไหมครับทั้งปลูกผมทั้ง ALMI ปลูกผมกับ Regenera ร่วมกันในเคสเดียวกันเราสามารถทำได้ไหมครับ
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางทีมแพทย์เราเนี่ยจะวิเคราะห์แล้วเลือกการรักษาให้เหมาะในแต่ละท่านไปนะครับ
หมอครับทีนี้เป็นไปได้ไหมครับว่าในหนึ่งเคสเนี่ยเราจะทำทั้งเรื่องของการปลูกผมควบคู่กับการทำตัวบำรุงรากผมเช่นปลูกผมบวก ALMI ปลูกผมบวก Regenera ไม่ทราบตรงตรงจุดนี้คุณหมอมีความเห็นว่ายังไงครับ
ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าผมมันไปเลยเกลี้ยงไปเลยเนี่ยอันเนี้ยเราแนะนำให้ทำการปลูกย้ายเซลล์รากผม
ครับ ครับ
แต่ถ้ายังผมเป็นบางๆอยู่แล้วก็ ยังมีรากอยู่
มีรากอยู่ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ตัว Regenera ที่ว่าควบคู่กับการทำตัว
อืม
ALMI หรือ Nano Fat เนี่ยเสริมได้
ก็คือเป็นการบำรุงรากผมให้แข็งแรงขึ้น
ใช่ครับ
นะครับหรือในบางเคสเนี่ยเราสามารถทำสองอย่างร่วมกันเพื่อประสิทธิภาพการรักษาที่ดีขึ้นด้วยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางนะครับแล้วก็อยากจะ ลองเข้ามาปรึกษาดูนะครับว่าเออจะใช้วิธีปลูกผมทำ ALMI ทำ Regenera หรือจะทำเรื่องของการทำควบคู่กันไปนะครับเพื่อผลการรักษาที่ดีขึ้นเนี่ยยังไงก็ลองเข้ามาปรึกษาได้นะครับ
ครับผม
ครับ และสุดท้ายก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆของทางคลินิกด้วยนะครับ ก็คือ Facebook ไอ จี YouTube TikTok นะครับ
ครับผม
แล้วติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ